ราชบุรีครับราชบุรีครับ
ราชบุรีก็โดนพายุฝนกระหน่ำเหมือนกันนะคะ ในพื้นที่อำเภอโพธาราม คือหนักมาตั้งแต่ช่วง หกโมงเย็นจนถึง หนึ่งทุ่มค่ะ ชาวบ้านบอกมันเป็นเหมือนพายุหมุน ทำให้เกิดลมกระโชกแรง แล้วดูสิคะ หลังคาเสาโครงสร้างของตลาดหน้าสภ.โพธารามนี่คือพังครืนลงมาเลย โชคไม่ดีนะคะ แม่ค้าในตลาดคนหนึ่งที่กำลังขายของอยู่ก็ถูกโครงเหล็กเนี่ยหล่นมาทับหลัง บาดเจ็บนะคะ เจ้าหน้าที่ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล ส่วนคนอื่นๆในตลาดก็เจ็บกันไปบ้างเล็กน้อย รถยนต์รถยนต์ของพ่อค้าแม่ค้าที่จอดอยู่ ถูกหลังคาร่วงลงมาทับเสียหายไปสามคัน แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์อีกสองคันเสียหายด้วย
อืม
ส่วนอุปกรณ์ค้าขายนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะแทบไม่เหลือ
ครับ
ก็เห็นว่ามูลค่าความเสียหายเนี่ยเป็น สิบ ล้านบาทเลยนะคะ พ่อค้าแม่ค้าที่ได้รับผลกระทบก็ไปแจ้งความที่สภ.โพธาราม และหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ก็จะลงไปช่วยสำรวจความเสียหายค่ะ
อืม